นครชัยบุรินทร์ ดินแดนอีสานใต้ ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญของโลก มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่งดงาม และหนึ่งในวิถีนั้นคือ วิธีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และการทอผ้าที่มีความโดดเด่น จากการสืบทอดจากบรรพบุรุษส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คงไว้ซึ่งอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่น นครชัยบุรินทร์ประกอบไปด้วย 4 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้แก่ นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ปัจจุบันผ้าไหมในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยแต่ละพื้นที่ก็มีเสน่ห์และอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันไป ผ้าไหมจังหวัดนครราชสีมา มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น คือเนื้อผ้าแน่น ละเอียด มีความมันวาว มีความพิถีพิถันในการทอ มีลักษณะกรรมวิธีในการผลิตทั้งหัตถกรรมและอุตสาหกรรม โดยประเภทหัตถกรรมได้แก่ ผ้าไหมหางกระรอก ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมมัดหมี่ข้อ ผ้าไหมลูกแก้ว และประเภทอุตสาหกรรม ได้แก่ ผ้าไหมลายประยุกต์ ผ้าไหมพิมพ์ลาย ผ้าไหมพื้นเรียบ การแปรรูปผ้าไหม ผ้าไหมจังหวัดชัยภูมิ มีลายผ้ามัดหมี่เอกลักษณ์ที่โดดเด่น และสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ นั่นคือ ผ้าไหมลายขอนารี ลายดั้งเดิม ด้วยคุณภาพของผ้าไหมบ่งบอกถึงฝีมือที่ประณีต และต่อมาได้พัฒนาเพิ่มลวดลายเป็นหมี่ขั้นขอนารี สร้างอัตลักษณ์และสะท้อนความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของชุมชนชาวชัยภูมิ ผ้าไหมจังหวัดบุรีรัมย์มีสีสันลวดลายที่งดงาม โดยผ้าเอกลักษณ์ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือ ผ้าซิ่นตีนแดง หรือที่เรียกกันว่าหมี่รวด ความโดดเด่นก็คือ เป็นผ้าพื้นที่ย้อมสีแดงในส่วนของหัวซิ่นและตีนซิ่น ตัวซิ่นจะเป็นสีดำลวดลายมัดหมี่ที่มีสีแดง สีเหลือง สีน้ำตาล มีสีเขียวปนบ้างเล็กน้อย ลวดลายที่ใช้ในการทอตัวซิ่นจะเป็นลายแขวเลื่อย ลายนาค ลายขอแบบต่างๆ โดยผ้าไหมมัดหมี่ซิ่นตีนแดงบุรีรัมย์นั้น ยังได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาอีกด้วย ผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์สืบทอดกันมาอย่างช้านาน และเป็นที่น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะผ้าโฮลเป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายเอกลักษณ์จังหวัดสุรินทร์ โฮลเป็นคำในภาษาเขมรมีชื่อเรียกมาทอเป็นผืนผ้า โดยมีลักษณะเด่นคือ ส่วนใหญ่ใช้ไหมเส้นเล็กในการทอ หรือไหมน้อย คือไหมที่สาวมาจากเส้นใยภายในรังไหม มีลักษณะเรียบนุ่มและเงางาม ลวดลายที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากกัมพูชา และลวดลายที่บรรจงประดิษฐ์ขึ้น ล้วนมีที่มาและมีความหมายอันเป็นมงคล โดยจะออกโทนสีขรึม เช่น น้ำตาล แดง เขียว ดำ และสีเหลือง เพื่อการรวมกลุ่มและพัฒนาเครือข่ายอุตสาหกรรมไหมทั้ง 4 จังหวัดให้เข้มแข็ง สำนักงานอุตสาหกรรมกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่งประกอบไปด้วยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชัยภูมิ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์ และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์ จึงได้เร่งดำเนินโครงการพัฒนายกระดับผ้าไหมสู่สากลปี 2564 โดยตั้งเป้าหมายพัฒนากลุ่มผู้ทอผ้าไหม ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ไหม รวมทั้งกลุ่มเกษตรกรผู้สาวไหม ผู้เลี้ยงไหม นักธุรกิจเกี่ยวกับเส้นไหมและผู้ใช้เส้นไหม และผลิตภัณฑ์ไหม หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา สถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องกับไหมในกลุ่มจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ เพื่อเพิ่มศักยภาพ ยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ และเกิดเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาหัตถกรรมและอุตสาหกรรมไหม ภายใต้ชื่อ คลัสเตอร์ไหมนครชัยบุรินทร์ กิจกรรมพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือคลัสเตอร์ไหมนครชัยบุรินทร์ พัฒนาเครือข่ายความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการไหม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมสำรวจจัดเก็บข้อมูลคลัสเตอร์ผู้ประกอบการไหม ทบทวนจำนวนสมาชิกเดิมและรับสมาชิกใหม่ รวบรวมฐานข้อมูล คลัสเตอร์ไหม 4 จังหวัด 4 ฐานข้อมูล และพัฒนาทบทวนองค์ความรู้การรวมกลุ่มเครือข่ายไหม กิจกรรมพัฒนาและให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกในสถานประกอบการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ตามแนวทางการพัฒนา 5 แผนงาน ประกอบไปด้วย การบริหารจัดการโลจิสติกส์ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การลดต้นทุนพลังงาน และการออกแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ ฉลาก และตราสัญลักษณ์สินค้า โดยการคัดเลือกผู้ประกอบการไหมจากสมาชิกกลุ่มคลัสเตอร์ วินิจฉัย ศึกษาสภาพเบื้องต้น สำรวจ วิเคราะห์ปัญหา กระบวนการธุรกิจ จัดทำเป็นข้อมูลเบื้องต้น จัดทำแนวทางการพัฒนาสอดคล้องกับศักยภาพ ปัญหา และความต้องการของสถานประกอบการ ตั้งเป้าหมายและตัวชี้วัดร่วมกัน
ดิฉันนางหนูเพชรสายบัวนะคะ เป็นประธานกลุ่มเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมดงบัง ลายของเราที่เป็นที่นิยมกันมากที่สุดก็คือลายผ้าพันคอ เป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ลายโบงามอะค่ะ เราก็ได้พัฒนาทั้งรูปแบบแล้วก็ทั้งสีที่เราเน้นก็คือสีธรรมชาติ ทุกอย่างได้รับการประยุกต์ใหม่หมดนะคะ เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ภูมิใจของกลุ่มเราด้วย ณ ปัจจุบันก็คือเราเรียนรู้เรื่องการตลาดด้วยค่ะ ทั้งตลาดออนไลน์ แล้วก็การมีหน้าร้านของตนเอง แล้วก็การฝากขายหน้าร้านของคนอื่นนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้ในเรื่องนี้มาอย่างมากมายนะคะ
กิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ไหมใหม่ และยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าไหมด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยี หรือการออกแบบในเชิงสร้างสรรค์ ผสมผสานด้วยภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ท้องถิ่น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มโดยจัดทำต้นแบบพร้อมทดสอบการตลาด และฝึกอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้แก่สมาชิก ให้สามารถจัดทำผลิตภัณฑ์ได้เหมือนต้นแบบ รวมทั้งจัดกิจกรรมสร้างองค์ความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ พร้อมจัดทำและพัฒนาช่องทางการตลาดออนไลน์แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม
ดิฉันนางสาวประยงปริมูลสุข อยู่ชุมชนบ้านโพกอง ได้ประโยชน์จากโครงการนี้เยอะมากค่ะ คือหนึ่งได้มาทำปรับผ้านุ่ม ทำผ้ามีกลิ่น แล้วก็ลูกค้าชอบมาก ออกลายใหม่ ออกลายกระโนบนี่ค่ะ ลายกระโนบใหม่ คือทั้งวัยรุ่นก็ใส่ได้ ผู้เฒ่าก็ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เรียนทำออนไลน์ก็เป็นออนไลน์กับโครงการนี้ด้วยเหมือนกัน ผลลัพธ์ก็คือยอดเพิ่มขึ้น อยากให้มีความอดทน ความคิดสร้างสรรค์ให้มันก้าวไกลไปเรื่อยๆ ในความคิดของแม่นะ
กิจกรรมพัฒนาและยกระดับคุณภาพผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ไหม ให้ได้การรับรองมาตรฐาน เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือมผช.หรือมาตรฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง
ดิฉันนางพนิดาเขียวรำเป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมบ้านโคกเมืองตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเราได้รับคำแนะนำจากภาครัฐตั้งแต่วัตถุดิบเลยนะคะอย่างเช่นเส้นไหมนะคะไม่ว่าสาวมือหรือว่าสาวเครื่องต้องมีเส้นที่ละเอียดเสมอขั้นตอนการฟอกย้อมก็ได้รับคำแนะนำฟอกยังไงเส้นไหมมันถึงจะนิ่มถึงจะทอง่าย เราต้องคำนึงถึงผู้บริโภคต้องได้รับความปลอดภัยจากสีที่เราใช้
กิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ผลิตคลัสเตอร์ไหม จัดประชุมเครือข่ายผู้ผลิตคลัสเตอร์ไหมนครชัยบุรินทร์เพื่อวิเคราะห์ปัญหา อุปสรรคการดำเนินงาน จัดทำแผนการบริหารจัดการกองทุน และคัดเลือกกิจกรรมเร่งด่วน พร้อมเสนอแนวทางการดำเนินงานในปีต่อไป
สวัสดีครับผมศักดิ์ชายเวียงนุสิทธิ์ครับร้านแต่ไม้ไทยเราก็อยู่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับการเข้าร่วมโครงการของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นโครงการต่อยอดนะครับผมแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับในส่วนของการเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ผลิตคลัสเตอร์ไหมนครชัยบุรีนะครับผมรวมกันเพื่อให้มีข้อมูลของผู้ประกอบการเองว่ามีจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงประกอบกิจการกันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราก็ได้เงินสนับสนุนจากอุตสาหกรรมนะครับผมแล้วก็มีการระดมหุ้นของสมาชิกเองเนี่ยเป็นกองทุนในการจัดซื้อวัตถุดิบนะครับผมตัวแทนของกลุ่มก็จะไปรับซื้อเส้นไหมมาให้กับสมาชิกและผู้อื่นนะครับที่มีความประสงค์ต้องการเส้นไหมนะครับผมการสวมใส่ผ้าไทยก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับที่จะนำเสนอคุณค่าและอัตลักษณ์ของผ้าของประเทศไทยเราให้สู่สายตาโลกได้นะครับผม
ผลลัพธ์จากการดำเนินโครงการพัฒนายกระดับการผลิตผ้าไหมสู่สากล ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 สามารถสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และได้รับการพัฒนาการรวมกลุ่มให้มีความเข้มแข็ง ภายใต้ชื่อ คลัสเตอร์ไหมนครชัยบุรินทร์ 4 เครือข่าย ก่อให้เกิดการพัฒนาเครือข่ายคลัสเตอร์ไหมนครชัยบุรินทร์และสร้างรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า10%พัฒนาเป็นธุรกิจที่สามารถเลี้ยงชีพอย่างยั่งยืน สอดคล้อง และเป็นไปตามเจตนารมณ์ของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านผู้ประกอบการ และวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมยุคใหม่ และแผนบูรณาการพัฒนาพื้นที่ระดับภาค รวมทั้งสอดคล้องกับภารกิจของกระทรวงอุตสาหกรรม